ครับสวัสดีครับคลิปนี้จะพาท่านมาดู การให้อาหารจิ้งหรีดนะครับ ซึ่งที่บ้านสวนเรือนไทยตามรอยพ่อจะเลี้ยงจิ้งหรีด แบบ ให้กินสมุนไพร มีพืชผัก ผลไม้ แต่ต้อง ปลอดสารพิษสารเคมีนะครับ อันนี้คือลูกฟักข้าว เราให้กินลูกฟักข้าว สุก แล้วก็มีมันสำปะหลัง นี่ลูกฟักข้าว ทั้งสุกทั้งอ่อนกินหมด แล้วก็ ใบเตยหอม ใบมันสำปะหลังมัมเบอรี่ ทุกอย่างที่มีในบ้านสวนเรือนไทย เก็บให้กินหมด จึงทำให้จิ้งหรีดที่นี่มีรสชาติอร่อย และมีคุณค่าน่ารับประทานนะครับ